เดอะ ไลน์ ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โครงการที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานได้เริ่มกระบวนการก่อสร้างอย่างเป็นทางการตามภาพที่ถ่ายจากเครื่องบินไร้คนขับที่เผยแพร่ล่าสุด โครงการนี้ถึงแม้จะเป็นที่โต้แย้งในช่วงเวลาเร็วๆนี้แต่ทุกวันนี้ได้เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญของมันแต่ด้วยขนาดและความทะเยอทะยานของมันคำถามว่า เดอะ ไลน์ จะสามารถกลายเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรือเป็นเพียงความผิดพลาดในการก่อสร้างมูลค่าพันล้านดอลลาร์และในที่สุดจะถูกทอดทิ้ง แผนละเอียดของ เดอะ ไลน์ ได้รับการเปิดเผยโดยเจ้าชายโมฮัมห์ บิน ซัลมาน สโดปูตาในเดือนกรกฎาคม ค.ศ. 2022 โครงการนี้ประกอบด้วยตึกสูง 500 เมตร 2 อาคารที่ถูกสร้างขึ้นด้วยกระจกสะท้อนที่สุด ถูกบอกว่ายาว 170 กิโลเมตร ครอบคลุมทะเลทรายด้วยขอบเขตขนาดนี้มันเทียบเท่ากับการก่อสร้าง 2,000 ศูนย์การค้าโลกต่อเส้นทางละ แต่ เดอะ ไลน์ ไม่เพียงแค่โครงการใหญ่มันเป็นวิถีชีวิตใหม่ไม่มีรถในเมืองและทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ภายใน 5 นาทีจากการเดินเท้าพลังงานจะถูกผลิตจากไร่ลมและพลังงานแสงอาทิตย์น้ำก็จะมาจากโรงกรองเกลือไม่มีคาร์บอนเพื่อสร้างเมืองไร้คาร์บอน แม้ว่ามีตอนที่มีประสิทธิภาพของการแนะนำในสื่อสารมวลชนแต่เกือบไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์จริงบนสถานที่ก่อสร้างสิ่งนี้ทำให้มีคนสงสัยและเชื่อว่า เดอะ ไลน์ เป็นเพียงเล่ห์เหลี่ยมโฆษณาเพื่อดึงดูดความสนใจ อย่างไรก็ตามประมาณ 3 เดือนหลังจากนำเสนอของโมฮัมห์ บิน ซัลมานภาพถ่ายจากเครื่องบินไร้คนขับเปิดเผยว่ากระบวนการก่อสร้างได้เริ่มต้น ในวันที่ 19 ตุลาคม ค.ศ. 2022 ภาพถ่ายจากเครื่องบินไร้คนขับแสดงให้เห็นว่าเครื่องขุดกำลังทำการขุดร่องลึกลงไปตามทะเลทรายเป็นพื้นฐานของ เดอะ ไลน์ ถึงแม้ว่าจะยากที่จะประเมินระยะทางที่เคลื่อนที่ได้แต่อาจจะได้ไปไกลถึงเข้าสู่เทือกเขาที่อยู่ข้างหลัง ทว่าโครงสร้างพื้นฐานรอบๆโครงการก็ได้รับการก่อสร้างด้วยขนาดที่ไม่เหมือนใครการก่อสร้าง เดอะ ไลน์ สามารถนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ 3 เป็นไปได้โดยที่คือมันอาจจะหยุดก่อสร้างหลังจากไม่กี่เดือนหรือแม้แต่หลายปีโดยไม่มีคนย้ายเข้ามาอย่างเดียวกับบางโครงการใหญ่อื่นๆในประเทศอาหรับ อย่างไรก็ตามด้วยการสนับสนุนจากทั้งประเทศและความสนใจจากทั่วโลกความเป็นไปได้นี้ดูเหมือนจะต่ำนอกจากนี้สหรัฐอาหรับซาอุดีอาอาจจะลงทุนอย่างเต็มที่ในแผนปัจจุบันของพวกเขาแต่กับขนาดของ เดอะ ไลน์ มีความเป็นไปได้ที่บางคุณลักษณะอาจจะไม่สามารถทำได้ ในทางสุดท้ายอาจจะมีการควงน้ำตาลโดยการสร้าง เดอะ ไลน์ ให้เป็นทางเดินเดินเล่นสั้นๆอาจยืดออกไปตามความต้องการ นักวิจัยประเมินโครงการนี้อยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันโอนทันทีบีเวสผู้อำนวยการวานดาในเนออมกล่าวว่าโครงการกำลังก้าวหน้าอย่างมหาศาลและน่าสนใจอย่างตรงข้ามบางนักวิจัยคนอื่นเน้นให้ความสำคัญกับความท้าทายทางกายภาพและสิ่งแวดล้อมขนาดใหญ่ที่ เดอะ ไลน์ ต้องเผชิญ ด้วยความแตกต่างในการประเมินนี้ คำถามใหญ่ยังคงถูกถามว่า เดอะ ไลน์ จะสามารถประสบความสำเร็จที่อุดมคติหรือเพียงแค่ความผิดพลาดในการก่อสร้างมูลค่าพันล้านดอลลาร์และในที่สุดจะถูกทิ้ง การติดตามการพัฒนาของโครงการนี้จะเป็นกุศลที่จะตอบคำถามนี้ได้